สวัสดีวันทำงานของหลายๆคนนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของวันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนเหมือนกันนะคะ แต่เราต้องไปทำงานค่ะวันนี้ โอ้ยแดดของเมืองไทยนี่ช่างร้อนจริงๆนะคะ นี่เวลาแค่แปดโมงเช้าเอง ยังทำให้เราร้อนได้ขนาดนี้ ดีนะคะ แดดดีจริงๆประเทศไทย ดีที่เรายังไม่ตายค่ะทุกคน <laughs> ไปกันค่ะ ไปรอรถเมล์เพื่อที่จะไปทำงานกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ รถเมล์เราก็มาแล้วนะคะ ขึ้นรถเมล์กันเลยทุกคน ไปกันค่ะ ไปทำงานกันค่ะ ดีนะคะ วันนี้มันมันรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
นี่นะคะ ก็ได้ลงจากรถอ่ารถเมล์แล้วนะคะ ก็มาต่อวินมอเตอร์ไซค์กันค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้ไปทำงานได้ทันเวลานะคะ นี่ค่ะสภาพบรรยากาศ เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ไปทำงานที่เรารักกัน อ๋อ เหนื่อยๆมาก็มาเจออะไรแบบนี้ก็แบบรู้สึกดีนะคะ พักสายตาบ้างเนาะ จ้องแต่คอม ดูสิคะ ดูสภาพอากาศและก็บรรยากาศในการทำงานท้องฟ้าคือสวยมาก ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะคะ ดูสิต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวสบายตาจริงๆค่ะ ท้องฟ้าก็สดใสจริงๆนะทุกคนชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะก็ถึงเวลากินข้าวพักเที่ยงแล้วนะคะ เราเป็นคนลงมือตำส้มตำเองค่ะทุกคน ตำขนมจีนค่ะ ตำซั่วขนมจีนนะคะ กินเที่ยงกันค่ะ มาค่ะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน นี่ค่ะเราตำเองนะ ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดู แต่ว่ารับรองได้ว่าอร่อยค่ะ ไปค่ะ เทใส่จานกันเลยทุกคน น่ากินกันไหม ดูสิ น่าอร่อยเนาะ กับข้าวเราวันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตำซั่วที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ นี่ค่ะกับข้าวเรา ดูสิคะ น่ากินไหม นี่ตำซั่วเราทุกคน เลยมาตอนเย็นแล้วค่ะ มาต่อแถวซื้อราดหน้าไปให้ลูกสาว ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เขาไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้ ไม่ ไม่ค่อยกินราดหน้า เอาง่ายๆ เนี่ยค่ะ เจ้า แต่เจ้านี้อร่อยนะคะ อยู่ที่เมเจอร์ปากเกร็ด ดูสิคะ แล้วถูกด้วยนะคะ สามสิบห้าบาทค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน แม่กับพ่อก็กลัวลูกไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยส่งของมาให้จากที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ ดูสิ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างทุกคน เปิดกล่องออกมาแล้วคือหอมมากจ้า มะม่วงทุกคน มีปลาแห้งด้วยนะคะ ปลาแห้งที่เขาไปจับมา สูบบ่อ บ่อธรรมชาตินะคะ แต่ปลาอย่างเยอะเลย นี่มีมะนาวมาฝากด้วยค่ะ แล้วก็มะม่วงอกล่อง อันนี้มันน่าจะเละกระแทก เพราะว่าพ่อไม่ได้ใส่บับเบิ้ลมาเลยค่ะ ไม่ได้กันกระแทกอะไรมาเลย ก็น่าจะเสีย นี่นะคะ เป็นมะม่วงอกล่องที่อยู่ที่หลังบ้านเราเองค่ะ ไปค่ะ ไปทอดปลากินกัน นี่นะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็จะมีปลาทอด ปลาที่แม่ส่งมาให้ ก็มีมะม่วงนะคะทุกคน นี่ค่ะ ว่าจะตำ ตอนแรกว่าจะตำมะละกอ ตำเป็นตำกุ้งสด แต่ไม่ คืออยากกินตำมะละกอเฉยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะมะละกอ แล้วก็เตรียมของไว้หมดแล้ว เออ วันนี้ก็ทำให้ดูนะคะ นี่มี แต่ว่าไม่ได้ทำ เขาเรียกอะไร วิธีทำให้ดู แต่มาตำให้ดู <laughs> งงไหมนะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินไหม นี่พี่สาวเราตำนะคะ ไม่ใช่เราเอง ไม่ ไม่ใช่เราตำเอง ไปค่ะ นี่คือกับข้าวเราค่ะวันนี้ นี่ลวกผัก มะ มะม่วงที่พ่อส่งมาให้ อันนี้อาหารเดิม แล้วก็ปลาทอดนี่ค่ะ น่ากินไหม มีแตงโมด้วยนะคะวันนี้ โอ้ อร่อยเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปกินข้าวกันเถอะ
หิวแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปกินข้าวกัน